โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเราไม่ทิ้งกันทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาบอกอาชีพนะครับที่คนส่วนใหญ่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับ จาก 3 เดือนไปเป็น 6 เดือนแล้วนะ คนละก็ได้คนละประมาณ 30,000 บาทครับ 6 เดือนนะ ก็มี 8 อาชีพนะครับที่ลงทะเบียนสูงสุดนะ ส่วนอันน้อยๆผมก็จะไม่นับละกันนะครับ มันเป็นกราฟออกมา แต่ว่าผมไม่ทราบว่าต้นฉบับมันมาจากใครนะครับ ส่วนการให้เครดิตผมก็ไม่รู้จะให้เครดิตกลุ่มไหนนะ แต่เพราะว่าผมก็บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่กราฟที่ผมทำมานะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟที่พี่เขาแชร์ต่อลงกลุ่มครับ แล้วผมก็เอามาเผยแพร่ให้พี่น้องชาวเราไม่ทิ้งกันทุกคนได้รู้กันนะครับ อาชีพแรกนะครับที่ลงทะเบียนแล้วได้เงินนะครับ เป็นมีคนลงทั้งหมด 11 ล้าน7แสนคนนะครับ แล้วก็มีคนได้ทั้งหมด 4 แสนคนนะครับ นั่นก็คืออาชีพรับจ้างทั่วไปครับ อาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ ลงทะเบียนทั้งหมด 11.7 ล้านคนนะครับ แล้วก็มีคนได้เงินไปแล้วประมาณ 700,000 คนนะครับ ต่อไปครับเป็นอาชีพค้าขายครับ อาชีพค้าขายนี้ลงทะเบียนประมาณ 6.3 ล้านคนนะครับ 6 ล้าน3แสนคน แล้วก็ได้รับอนุมัติแล้วประมาณ 600,000 คนนะครับ คืออาชีพค้าขายเนี่ยจะเป็นอาชีพอันดับหนึ่งนะครับ ที่คนลงก็กลางๆครับ6ล้าน3แสนคน และคนได้ 600,000 คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอาชีพที่มีนายจ้างครับ มีจำนวนคนลงประมาณ 1.9 ล้านคนนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้แล้วกัน 1.9 ล้านคนเอ้ยที่ผมเขียนตรงตรวจสอบสถานะไม่ได้นี่วะ 1.9 ล้านคน แล้วก็คนที่ได้ประมาณ 400,000 คนนะครับ คนที่ได้ 400,000 คน อันนี้วิธีการตรวจสอบนะครับ แล้วก็อาชีพต่อไปเดี๋ยวผมจะไล่ให้นะครับ มีคนลง 1.7 ล้านคนนะครับ แล้วก็มีคนได้เพียง 100,000 คนเท่านั้น อาชีพนั้นก็คืออาชีพอิสระครับ อาชีพอิสระเนี่ยจะเป็นพวกรับจ้างขับรถ3ล้อประมาณนี้ พวกที่ทำงานหาบเร่ครับ พวกอาชีพที่อะไรอะซักผ้าถูบ้านทำความสะอาดบ้านอันนี้เรียกว่าอาชีพอิสระครับ ก็ได้ไป 100,000 คนครับ ลงทั้งหมด 1.7 ล้านคน แล้วก็อาชีพที่ลงทะเบียน 200,000 คน แต่ได้แค่ 20,000 คนนะครับ คืออาชีพขายลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่เนี่ยมันจำกัดหรือเปล่าว่าเป็นคนพิการนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ลงทะเบียนประมาณ 200,000 คนแล้วก็ได้ 20,000 คน คืออาชีพลอตเตอรี่ครับ แล้วก็มีอาชีพที่ลงทะเบียน 30,000 คนและได้ 10,000 คนครับ ก็มี 1 อาชีพครับ อาชีพก็คืออาชีพมัคคุเทศก์ครับ มัคคุเทศก์จะได้แค่ 10,000 คนเท่านั้นนะ ตอนนี้ได้แค่ 10,000 ไม่ใช่จะได้แค่ ตอนนี้ได้แค่ 10,000 คนนะครับ ลงทะเบียนทั้งหมด 30,000 คนนะครับแล้วก็ อาชีพที่ลงทะเบียนค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ไม่ได้นะครับ อาชีพนั้นคืออาชีพค้าขายออนไลน์ครับ ค้าขายออนไลน์คือไม่ได้ครับ ลงทะเบียน2,100,000คน แต่ไม่ได้ครับ อาชีพค้าขายออนไลน์ จะบอกว่าอาชีพค้าขายออนไลน์ไม่รับผลกระทบไหม ก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าคนส่วนมากก็ ไม่มีเงินซื้อใช่ไหม การค้าขายเราก็ลดลงถูกป่ะ ถึงคนจะไม่ออกนอกบ้าน แล้วคนมาซื้อของ แต่ว่าเงินเขาก็ไม่มีให้ซื้อถูกป่ะ ยอดค้าขายก็อาจจะเท่าเดิมหรือว่าน้อยลงด้วยซ้ำครับ คือมันไม่ใช่ว่าไม่มีผลกระทบต่อค้าขายออนไลน์แล้วมันมีครับ แต่ทำไมเราถึงไม่เอามาล่ะ ไม่แจกจ่ายช่วยกัน ผมจะสรุปให้ฟังนะครับ คือลงทะเบียนทั้งหมด 24,280,000 คนครับ ลงทะเบียนทั้งหมดนะ ทั้งหมดทุกอาชีพ 24,280,000 คนครับ จ่ายเงินแล้ว 1,680,000 คนครับ แล้วก็รออีกตรวจสอบอีกจำนวนหนึ่งประมาณ 732,000 700,000 7,300,000 เดี๋ยวผมจะเอาใหม่ 7,320,000 คน 7.32M นะครับ คือคนที่กำลังรอตรวจสอบอยู่ในขณะนี้ครับ เรามีโอกาส 2 วันในการลุ้นผลนะครับ พรุ่งนี้ก็ รู้ข่าวนะ พรุ่งนี้ก็รู้ข่าว พรุ่งนี้วันที่ 9 วันที่ 9 ก็เริ่มทยอยแจก วันที่ 10 ก็เริ่มทยอยแจกครับ ก็จะมีเวลาอีก 2 วันนะ ใครที่ไม่ได้ก็จะได้ส่งข้อความมาพรุ่งนี้นะครับ เหลืออีก 7,320,000 คนอีกเยอะครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เพราะคนที่แจกไปเนี่ยมีแค่ 1,680,000 คนเอง แต่ว่าคนที่ยังรออนุมัติเนี่ย 7,320,000 คน คุณมีโอกาสได้ครับ ขอให้ได้ทุกคนนะครับ ผมก็ พ่อแม่ผมอะไม่ลง แต่ว่าแม่ผมกับตายายผมรอลุ้นอยู่นะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า สำหรับเงิน 5,000 6 เดือนนี้นะครับ อันนี้คือ 3 เดือนนี้คือเป็น ของเก่านะครับ แต่ว่าของใหม่อัปเดตมาแล้วนะ คือได้ 6 เดือนจริงครับ แต่ได้แค่ 9 ล้านคนครับ ผมเอา 9 ล้านลบ 1.68 นะครับ ก็ได้ มาตามนี้นะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดครับ คือไม่ได้ก็ จะบอกว่ายังไงก็ไม่เป็นไรนะ ก็ จะบอกว่าไง ที่จริงนะ ผมคิดว่านะ เราอะแจกคนละ 5,000 หรือว่าคนละ 10,000 ดีกว่า เพื่อเพิ่มจำนวน ไม่ใช่ว่า แจก 6-9 ล้านคน แต่ว่าแจก 6 เดือนเนี่ยมันไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่ครับ ถึงแจก 3 เดือนเท่าเดิม แต่ว่าเพิ่มไป 18 ล้านคน อันนี้มีโอกาสทั่วถึงมากกว่านะ ใช่ไหม ใครคิดเหมือนผมบ้างอะ ก็ต้องมีคนคิดเหมือนผมแหละ หรือไม่ก็แจกประมาณ 5,000 ก็ได้ 6,000 ก็ได้ 7,000 ก็ได้ แต่เพิ่มจำนวนคนที่ได้ให้มันเยอะขึ้นให้มันทั่วถึงครับ เพราะว่า คนที่ลงทะเบียนไปเนี่ย 24 ล้านคนเลยนะ ใช่ไหม ถ้าเราแจกคนละ 3,000 4,000 เนี่ย ใกล้เคียง 24 บางทีถ้าเรา drop จำนวนเงิน 5,000 ลงเนี่ย แจกครั้งเดียว แจกครั้งเดียวเนี่ย แต่ว่าแจกหลายคนเนี่ย แบบนั้นยังมีกำลังใจทำงานมากกว่าถูกป่ะ อายุ18ปี คนอื่นจะไม่มีผลกระทบนักเรียนนักศึกษาไม่มีผลกระทบเหรอก็ไม่ใช่ป่ะทุกคนก็ต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองถูกไหม ผมก็เหมือนกันผมก็ต้องทำงานพาร์ทไทม์บ้าง ใช่ไหม แบบอาชีพที่มีนายจ้างอาชีพที่มีนายจ้างแต่ว่าคนรวยบางคนก็ยังได้อันนี้ก็ระบบ AI ก็น่าจะตรวจสอบ น่าตรวจสอบให้ดีกว่านี้นะ แล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ผมขอให้ได้ทุกคนนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะช่องผมจะเป็นช่องเกี่ยวกับอัปเดตข่าวนะครับเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผมได้นะถ้าพรุ่งนี้ผมได้ผมจะมาบอกว่าแม่ผมตาและยายผมทำอาชีพอะไรแล้วก็อนุมัติ หรือยังครับผมก็จะมาบอกเพราะว่า3คนเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันเลยเพราะว่าผมเนี่ยค้าขายออนไลน์ผมยังไม่ลงของผมเลยผมเป็นนักศึกษาด้วยอายุแค่20ปีผมก็ค้าขายออนไลน์ด้วยผมก็เลย ไม่อยากตัดสิทธิ์คนอื่นก็ อะไรที่มันไม่ถูกต้องผมก็ไม่เอาเลยมันไม่ตรงตามที่เขามาให้ผมก็ไม่เอาเลยถูกไหมผมทำถูกผมว่าผมทำถูกครับ คือผมไม่โลภครับผมค้าขายออนไลน์ผมยอมรับผมค้าขายออนไลน์ผมไม่เอาก็ได้เงิน ก็ให้คนที่เดือดร้อนจริงๆนะส่วนพ่อแม่ผมตายายผมเนี่ยทำอาชีพ นั้นจริงๆครับเพราะว่าแม่ผมเนี่ยก็ป่วยด้วยแล้วตากับยายก็เริ่มแก่ด้วยแต่ว่าก็ทำอาชีพนั้นจริงๆก็รอลุ้นกันว่าจะได้ไม่ได้ก็รอลุ้นพร้อมกันพรุ่งนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีผมไปละ